ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป จะมี สักคน บ้างไหมคนที่ยอมมอบใจ ด้วยรัก เข้าใจความหมายหมาย เหนือความใครดับไฟปรารถนา ไฟ
นี่อีสา
ร้อนแรงควันรัก
อีสาเอ็งขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะอีสา
บ้างไหม
มีอะไรเหรอจ๊ะป้าเจิมฉันขึ้นมาก็ได้จ้ะ ป้าเจิมมีอะไรเหรอจ๊ะ
หม่อมท่านให้ข้ามาพาเองไปหาท่าน ไปเอ็งรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ตามข้ามา
ก็ได้จ้ะป้าเจิมฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก็ได้ ฉันเพิ่งลงน้ำมาเมื่อกี้อ่ะ <laughs> เสื้อผ้าเปียกหมดเลยไปเปลี่ยนดีกว่า
โอ้ยอีสา เอ็งวิ่งเร็วเสียจริง รอข้าด้วยอีสา รอข้าด้วย รอข้าด้วย
นางเจิม นางเจิม ขึ้นมานี่หน่อย
เสียงเหมือนมาจากเรือนหม่อมนิ่มหม่อมน้อย เดี๋ยวบ่าวขึ้นไปเจ้าค่ะ
นี่นางเจิม เองน่ะ หัดอีสานบ้างนะ ว่าอย่า มาเล่นน้ำที่เรือนข้าบ่อยๆ ข้าต้องมาเติมน้ำทุกวันเลยเนี่ยข้าเบื่อ เองหัดสั่งสอนหลานของเองบ้างนะ นางเจิม
อ๋อเจ้าค่ะหม่อม
นี่อีสา เอ็งก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะ อยู่ไม่ทำอะไรเลย เอ็งอาจจะเบื่อเอาได้ งั้นนางเจิม เอ็งพาอีสามันไปที่เรือนแม่นิ่มแม่น้อยนะ พามันไปรำ มีอะไรทำ มันจะได้ไม่เบื่อ
เจ้าค่ะหม่อม
คุณพี่เจ้าขาดูมันสิเจ้าค่ะ ทำหน้าอย่างเองเนี่ยนะอีสาจะมาหัดเรียนรำกับข้า
นี่ถ้าเองอยากสวยเองก็ต้องทำอีสา นี่ต้องขัดเข้าไปขัดเข้าไปเอาขมิ้นนี่ถูถูตัวสมันนี่จะได้ขาวๆจะได้ไปเรียนรำได้ นี่นี่นี่ต้องเอามือแช่น้ำร้อนเอาไว้แล้วก็จับนี่จะได้รำสวย
นี่อีสาเอ็งรำดีๆสิอย่าเดินไปเดินมานะรำอยู่กับที่อีสาเอ็งรำเป็นไหมเนี่ยฮะ รำอยู่กับที่นี่อย่าเดินไปเดินมานะ อุ้ย อีสาพอเอ็งโตขึ้น เอ็งก็รำสวยมาก ข้าชอบเอ็งจริงๆ
กราบสวยดีนี่ แม่นิ่มแม่น้อยเขาสอนเอ็งมาใช้ได้
สารำสวยด้วยนะคะหม่อม แม่ครูบอกว่า สารำออกงานได้ไม่อายใครเลยเจ้าค่ะ
อีก2 วันจะมีงานเลี้ยงวันประสูติของท่านชาย แม่นิ่มแม่น้อยมาบอกข้าว่าจะให้เอ็งไปรำถวายต่อหน้าพระพักตร์ของท่าน แต่ข้าอนุญาตให้เอ็งรำแค่งานนี้งานเดียวนะ เอ็งก็เตรียมตัวฝึกรำให้หนักขึ้นนะ
ค่ะหม่อม ไม่เป็นไรเจ้าค่ะหม่อม งานนี้งานเดียว สา ก็ภาคภูมิใจมากแล้วเจ้าค่ะหม่อม ป้า ฉันจะได้รำออกงาน ป้า ป้าดีใจกับฉันไหม ฉันจะได้รำ ถวายต่อหน้าพระพักตร์ของท่านชายแล้ว ป้า ป้าว่าไง ป้าฉันดีใจ
อ่ะข้าก็ดีใจกับเองด้วยละกันนะอีสา อืม
ท่านชายเพคะ อีสามันคงโกรธหม่อมฉันมากนะเพคะ ที่หม่อมฉันไปเอาลูกของมันมา
แต่ข้าก็บอกไปแล้วนะว่าทายาทของรวีวานต้องมาจากท้องแม่พริ้มคนเดียวเท่านั้นนะ คนอื่นนะไม่มีสิทธิ์หรอก แม่พริ้มเลี้ยงชารวีให้ดีด้วยนะ เดี๋ยวข้าจะออกไปข้างนอกเสียหน่อย
เพคะ
เอ้าอีสา
ท่านชายเพคะ ทำไมพักหลังๆนี้ท่านชายถึงไม่เด็ดไปหาสาเลยล่ะเพคะ ท่านชายทรงเอาลูกของสาไป แล้วก็ไม่เด็ดมาหาสาอีกเลย ท่านชายหมดความรักที่มีให้ต่อสาแล้วเหรอเพคะ
เฮ้ย เอาเป็นว่าคืนนี้ข้าจะไปหาเองก็แล้วกัน
<laughs> เพคะท่านชาย เดี๋ยวคืนนี้สาจะเตรียมตัวนะเพคะ สารักท่านชายนะเพคะ
ผ่านมาผ่านไป
มาแล้วเหรอเพคะท่านชาย สาไปเปิดประตูให้นะเพคะ เข้ามาก่อนสิเพคะท่านชาย ท่านชาย คนดีของสา ท่านชายเพคะ ท่านชาย ท่านชายเพคะ ท่านชายเพคะ ท่านชาย ท่านชายเป็นอะไรเพคะ ท่านชาย ท่านชายเพคะ ท่านชายเป็นอะไร ท่านชาย ไม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมท่านชาย ท่านชาย ท่านชาย
เสียงอะไรเหมือนมาจากเรือนอีสา
หม่อมเจ้าค่ะหม่อมเจ้าค่ะบอรอบ่าวได้เจ้าค่ะหม่อม หม่อมจะไปไหนเจ้าค่ะ
นางเจิมอย่าเพิ่งพูดอะไรมากตามข้ามาก่อน
เจ้าค่ะหม่อม
นี่มันเสียงอะไรกันนะแม่นี่ไม่น้อยมาจากห้องอีสา
ไม่รู้เจ้าค่ะ ไปดูพร้อมกันเถอะนะเจ้าค่ะ คุณพี่ลำดวน
เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะอีสา แล้วท่านชายเป็นอะไรหรือ
ท่านชาย สิ้นแล้วค่ะหม่อมลำดวน
ท่านชาย ไม่จริงใช่ไหม ท่านชายไหมคะ ท่านชาย อีสามึงทำอะไรท่านชาย
เกิดอะไรขึ้นหรือแม่นิ่มแม่น้อยแม่ลำดวน
ท่านชายสิ้นแล้วค่ะคุณพี่
ฮะ ท่านชาย
ฉันไม่ได้ทำป้าฉันไม่ได้ทำป้าฉันไม่ได้ทำจริง
ผ่านมา
ๆฉันแค่
ผ่านไป
ฉัน ไม่ได้ทำ
หรือหัวใจ
ห ม่อม
ไม่เคย
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะเจ้าค่ะ
หยุดพัก
ฉันไม่ได้ทำ
สอบหา
แม่ลำดวน
เรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์
ไปตามมหาดเล็กมาแต่งองค์
แล้วเลยพ้นไป
ตามบ่าวไพร่มาเคลื่อนศพไปที่ตำหนักใหญ่
จะมี
แม่นิ่มแม่น้อยก็มาช่วยๆกัน
สักคน บ้างไหมคนที่ยอมมอบใจ
ตำหนักใหญ่นี่ท่านชายได้ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นของฉันกับลูกๆของฉัน พวกหล่อนไม่เกี่ยว ส่วนเรือนแม่นิ่มแม่น้อย คนเช่าใหม่เขาจะย้ายเข้ามาวันนี้เลย เพราะฉะนั้นพวกหล่อนทั้งสามคนก็ต้องออกไปวันนี้เลย
อีสา เป็นเพราะมึงคนเดียว อีกาเลย มันนี่เลยนะ แกนี่แน่
โอ๊ยตายแล้วไป
นี่แน่
มา
นางเจิมนางหวน เอ็งสองคนลากแม่ลำดวนออกไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยน้ำที่เรือนนี้ใสจริงๆเลย
สาจ๊ะ ก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามา สาไปเก็บดอกมะลิไว้ให้หญิงร้อยมาลัยก่อนได้มั้ยจ๊ะ
คือผมชอบคุณหญิงโสภานะครับ
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก